ทีนี้มาดูไต้หวันกันนิดหนึ่งนะครับก่อนจะไปถึงเรื่องเลือกตั้งเนี่ยที่ผมตั้งหัวข้อว่า
ค่ะ
Amazing ไต้หวันเนี่ยเพราะถ้าย้อนหลังไปถึงปีที่ทั้ง3เราคนเกิดเนี่ยนะครับ1960เนี่ยประมาณนั้นเกิดได้ยังนะเกิดแล้วประมาณนั้นนะครับ1960 ประมาณ 2503 เนี่ยนะครับต้องบอกว่าไต้หวันกับประเทศไทยเนี่ยพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจไม่ได้ต่างกัน แล้วก็คล้ายๆกับอีก3เสือทางเอเชียก็คือเกาหลีใต้สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกง
อืม
แต่วันนี้ไต้หวันเนี่ยเข้าไปไกลมากถ้าดูความเป็นทรัพยากรธรรมชาติดูอะไรเนี่ยพื้นที่เขาเนี่ยก็สัก
ค่ะ
36,000 ตารางกิโลเมตร ของไทย 501,000 ตารางกิโลเมตรนะครับไต้หวันนี่ก็อาจจะใหญ่กว่าเชียงใหม่ใหญ่โคราชสักหน่อยเชียงใหม่โคราชประมาณ 20,000 ตารางกิโลเมตรตัวเลขกลมๆนะครับไต้หวันเนี่ย 36,000 ก็ใหญ่กว่า2จังหวัดนั้นเล็กน้อยประชากรก็มีอยู่23ล้านคน นะครับของเรา70ล้าน วันนี้ขนาด GDP ของเขาเนี่ยนะครับ 751,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ของเราประมาณ 512,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็รายได้ต่อหัวเขาเนี่ย 32,000 ดอลลาร์ต่อคนก็ถือว่าเป็นประเทศรายได้สูงไปละของไทยเรา 7,300 นะครับถ้าเทียบว่าแต่ก่อนนี้พอๆกันต้องบอกวันนี้ ไต้หวันก็ค่อยๆทิ้งห่างเราไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะ HDI Human Development Index นะครับเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับ
อืม
สี่เสือนะครับ สิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันเนี่ยก็คือ 0.926 very high สูงมากการพัฒนาการศักยภาพมนุษย์เขาเนี่ยของเรายังแค่ very high เหมือนกันแต่ว่า 0.80 อยู่ที่ 60 ของโลกยังค่อนข้างห่างเลยทีเดียว นะครับแล้วถ้าดูเศรษฐกิจเขาเนี่ยนับตั้งแต่ปี 1960 ต้นมาเนี่ยเขาเติบโตมาเป็นพันเท่าเนาะ จากปีนั้นส่วนของเราเนี่ยเติบโตมาประมาณ200เท่าเท่านั้นเอง
อืม โอ้หลัก
อันนั้นก็เป็นภาพที่เรียกว่าเป็นพัฒนาการที่ไม่น่าเชื่อ ว่าไต้หวันจะ Amazing แล้วก็แซงเราไปได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็ในเอเชียเนี่ยท่านผู้ฟังครับก็จะมีอยู่4ประเทศซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นสี่เสือที่ผมแตะๆไปแล้วเนี่ยไต้หวันเกาหลีใต้ฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยแต่ก่อนทั้ง4ทั้ง3ประเทศรวมทั้งไต้หวันเขตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับและประเทศไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอๆกันกับประเทศไทยเนาะไม่ได้ต่างกันพัฒนาการเศรษฐกิจรายได้ประเทศรายได้คนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็แซงเราไปทุกประเทศหมดเลย อย่างน่าตกใจนะครับโดยขนาดเศรษฐกิจในสี่เสือเนี่ยต้องบอกว่าเกาหลีใต้ใหญ่เป็นที่1ประมาณ 1.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วนไต้หวันเนี่ยเป็นที่2ประมาณ 751,000 นะล้านดอลลาร์สหรัฐไทยเรา 510,000 ส่วนสิงคโปร์กับฮ่องกงเนี่ยคนเขาน้อยนะครับสิงคโปร์ก็วันนี้ก็ใกล้ๆ500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐละส่วนฮ่องกงประมาณ 380,000 390,000 อยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่ารายได้ต่อหัวเนี่ย ทุกคนแซงประเทศไทยหมดตะกี้ประเทศไทยเรา 7,000 ใช่ไหมคุณอนันตพัฒน์คุณอิสรีนะสูงสุดในกลุ่มสีเสือนี่คือสิงคโปร์นะ
ค่ะ
87,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี
อืม
รองลงมาคือฮ่องกงคือ 51,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีแล้วก็ 3-4 นี้ใกล้กันคือเกาหลีใต้กับไต้หวันก็ประมาณ 33,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีพอๆกันอันนั้นเป็นสิ่งที่อยากจะบอกให้ดูว่าโอ้เขาต่างจากเรา
อืม
เยอะเนาะทีนี้ในเรื่องความสามารถในการแข่งขันที่วัดโดย IMD เนี่ย ไต้หวันก็ติด1 ใน 10 ของโลกนะล่าสุดได้ที่6นะครับเมื่อปี 1997 ยังอยู่ที่ 18 อยู่เลยแล้วค่อยๆไล่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ3 ปีหลังสุดเนี่ยได้ที่ 8 ที่ 7 ที่ 6 ขึ้นมาตีคู่กับฮ่องกงซึ่งปีล่าสุดได้ที่ 7 แล้วฮ่องกงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ประมาณนี้ล่าสุดไต้หวันเนี่ยติด1 ใน 10 ของโลกได้ที่ 6 ของโลกเก่งมากของเราได้ที่ 30 ของโลกเห็นความเก่งในเรื่องประเทศเนาะส่วนด้านดิจิทัลเนี่ย
อืม
ก็ติด1 ใน 10 ของโลกอีกไต้หวันได้ที่ 9 ของโลก ของเราได้ที่ 35 นะครับฮ่องกงได้ที่ 10 เกาหลีได้ที่ 6 นะสิงคโปร์ได้ที่ 3 ก็ถือว่าเก่งติด1 ใน 10 ของโลกส่วนด้านการสร้างและการรักษาคน การสร้างคนเก่งรักษาคนเก่งดึงดูดคนเก่งมาทำงานเนี่ย ไต้หวันได้ประมาณที่อยู่ใน top 20 ของโลกนะครับเป็นที่ 20 พอดีเลยนะครับก็ไม่ค่อยเด่นนักเรื่องนี้แต่ว่ายังถือว่าติด top 20 ของโลก อย่างไทยเราในที่ 45 เนาะจะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ด้านเนี่ยความสามารถในการแข่งขันทั่วไปความสามารถด้านดิจิตัลการสร้างทักษะคนเนี่ยเขาต้องถือว่าไต้หวันเนี่ยอยู่ top ของโลกเลย
อืม
อืม
นะครับแล้วถ้าไปดูผลการทดสอบสิ่งที่เรียกว่าพิซซ่าที่เรารายงานกันประจำเนาะวิชาคณิตศาสตร์การอ่านวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ไต้หวันนี่ก็ top ของโลกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ top ของโลกเหมือนกันตามสิงคโปร์มาติดๆตามจีนมาติดๆก็ถือว่าเก่งเลยนะครับส่วนเรื่องคะแนนความโปร่งใสก่อนจะไปพักกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คะแนนความโปร่งใส Corruption Perception Index เนี่ยไต้หวันก็เกินครึ่งมาโดยตลอดล่าสุดได้68คะแนนเต็มร้อย
อืม
นะครับ สิงคโปร์83เต็มร้อยฮ่องกง76เต็มร้อยเกาหลีใต้63เต็มร้อยไต้หวันเนี่ยเป็นรองสิงคโปร์กับฮ่องกงแต่ว่าดีกว่าเกาหลีใต้แต่ก็68เต็มร้อยนะ
อืม
ของเราได้36เต็มร้อย
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็จะเห็นว่าเป็นความ
อืม
Amazing ของเขาที่เขามาถึงวันนี้ได้โดยที่ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วเดี๋ยววันไหนถ้ามีโอกาสจะเล่าประวัติศาสตร์ย้อนหลังก็เรียกว่า
ค่ะ อืม
สนุกสนานมากในเรื่อง
ค่ะ
ของไต้หวันนี่นะครับแต่เดี๋ยวจะกลับมาเราจะมาดูว่าแล้วเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ถึงเนี่ยใครเป็นใครและใครจะชนะและอนาคตไต้หวันจะเป็นอย่างไรดีไหม
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่ามกลางของพัฒนาการและการเติบโตของไต้หวันเนี่ยมีหลายอย่างที่เราสามารถศึกษาเรียนรู้จากเขาได้นะคะช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดกันเรื่องการเลือกตั้งที่จะมาถึงค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย สลากธกสชุดถุงทอง ผลิตโชค 60 ล้าน ลุ้นกับเป๊ก 24 ครั้ง
เตรียมเสียงกรี๊ดแล้วมา meet กับเป๊กผลิตโชค ในงาน BAAC Present Special Day with ผลิตโชค Grand Prize to you เพียงสะสมยอดฝากสลากธกสชุดถุงทองถึงวันที่ 15 มกราคม 2567 สูงสุด 300 ลำดับแรก และพิเศษลุ้นสิทธิ์ Lucky Draw เพิ่มอีก 200 ที่นั่ง ยิ่งฝากเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะ บอกเลยว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์สุดฟินแน่นอน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ธกส BAAC Thailand
MCOT News FM 100.5 ร่วมกับ Met 107 ชวนคุณแพ็คกระเป๋าบินข้ามฟ้าไหว้พระเสริมเฮงที่ไทเปไต้หวัน อธิษฐานขอพรต่อหน้าองค์เทพที่วัดศักดิ์สิทธิ์มากมาย ทั้งวัดชิงเทียนเสริมด้านหน้าที่การงาน วัดต้าหลงตันเป่าอันเสริมด้านสุขภาพ วัดเสียไห่เฉิงหวง และวัดหลงซาน วัดเก่าแก่ของไทเป เสริมเรื่องความรัก
ว้าว
วัดกวนตู้เสริมด้านการค้าขาย วัดเทียนโฮงเสริมด้านการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย และวัดชิงซานขอพรให้ไร้โรคภัยไข้เจ็บ หรือล่องเรือชมความสวยงามของทะเลสาบสุริยันจันทรา แวะช้อปปิ้งที่ซีเหมินติง เต็มอิ่ม 4 วัน 3 คืน พร้อมด้วยดีเจปูเป้ และอาจารย์เกษมสันต์วีรกุล นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญด้าน AEC เดินทางวันที่ 1-4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ราคาเพียง 48,900 บาท จำนวนจำกัด 36 ที่นั่งเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมที่ 094 396 6649 094 480 3027
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
ยังอยู่กับเรื่อง Amazing ไต้หวันนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ก็เล่าเรื่องการเติบโตเศรษฐกิจ
ค่ะ อื ม
เรื่องธุรกิจต่างๆที่สำคัญของเขานะคะ
ค่ะ เก่ง อืม
รวมไปถึงพัฒนาการของไต้หวันในหลายๆแง่มุมด้วยอาจารย์คะเรามาเจาะลึกเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึงดีกว่าทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
คนด้วย
ครับวันเสาร์ที่ 13 มกราคมที่จะถึงเนี่ยนะครับมันจะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเหมือนไทยนะครับที่เลือกสสเข้าไปแล้วสสก็เลือกประธานาธิบดีมาครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 8 นับตั้งแต่ปี 1996 หรือว่า 2539 ที่เปิดโอกาสให้มีการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ
อืม
ที่นั่นที่ต่างไปจากเราก็คือคนอายุ 20 ปีขึ้นไป นะครับถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ถ้าเป็นการลงประชามติเนี่ยที่ไต้หวันก็บอกว่า 18 ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ลงประชามติก็จะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นจากประชากร 23 ล้านคนเศษเนี่ยก็จะมีคนมีสิทธิ์ เลือกตั้งประมาณ 19 ล้านคน บวกหน่อยๆนะครับการเลือกตั้ง 4 ปีที่แล้วเทอมเขา4 ปีนะครับ4 ปีที่แล้วเนี่ยมีคน show up หรือคือมีคนมาลงคะแนนเนี่ยประมาณ 76% ก่อนหน้านี้เคยทะลุ 80% อยู่นะครับหลังๆนี้ก็ตัวเลขลดลงมาไม่ถึง 80% นะครับเที่ยวนี้ถ้าดูประวัติศาสตร์สั้นๆนิดนึงเนี่ยตั้งแต่ ก่อร่างสร้างไต้หวันขึ้นมานะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งผ่านสภาเนี่ยคือเลือกสภาและสภาไปเลือกประธานาธิบดีเนี่ยพรรคก๊กมินตั๋งหรือพรรคชาตินิยมเนี่ยก็เรียกว่าบริหารมาโดยตลอดนะครับ50 ปีเศษๆพูดกันง่ายๆอย่างนั้นแล้วกันนะครับจนกระทั่งมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงในปี 2539 เนี่ยพรรคก๊กมินตั๋งก็ยังชนะ นะพรรคก๊กมินตั๋งก็ยังชนะก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแล้วก็หลี่เติงฮุยเนี่ยเป็นคนชนะแล้วเขาก็เป็นรัฐมนตรีต่อจากที่เขาได้รับเลือกตั้งจากสภา2สมัยนะครับเขาก็เป็นนะครับ พอเป็นเสร็จ ก็ปรากฏว่าในการเลือกตั้งครั้งที่2เนี่ย พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า นะ DPP เนี่ย โดยนายเฉยสุนเปี่ยนเนี่ยชนะเลือกตั้ง และชนะ2ครั้งติดเรียกว่าพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินของไต้หวันเลยเพราะก๊กมินตั๋งนี่ก็ถือว่าเข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ผูกพันใกล้ชิดกับจีนมากแต่ปรากฏว่าในการเลือกตั้งครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ย พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าโดยนายเฉยสุนเปี่ยนเนี่ยเอาชนะได้นะครับเอาชนะได้แต่ว่าพรรคก๊กมินตั๋งก็เอากลับมาชนะได้นะครับหลังจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าชนะไป2ครั้งเนี่ยก๊กมินตั๋งก็กลับมาชนะอีก2รอบ
อืม
นะครับมาอิงจิ๋วนะครับและปีท่านที่ผ่านไปนะครับแล้วก็สุดท้ายพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้ากลับมาชนะอีก2รอบ
อืม
ไช่อิงเหวินคนที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับคุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์จะเห็นว่ามันมีการช่วงชิงสลับไปสลับมา
ค่ะ
คนละ2สมัย
อ
คนละ 2 สมัยนะครับก็เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งในวันที่13มกราคมที่ถึงนี้เขาจับตาว่าเอ๊ะ
ืม อืม
ถ้าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าชนะเนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งโดยตรงใหม่นะที่มีพรรคใดพรรคหนึ่งชนะติดกัน3รอบ
อืม
3สมัย ก็เป็นเรื่องที่ต้องน่าจับตามองดูหน่อยว่าจะกลับมาชนะได้หรือเปล่านะครับจะกลับมาชนะได้หรือเปล่านะครับทีนี้ ทีมเนี่ยก็เวลาเราเลือกเนี่ยก็จะเลือกเหมือนกับ เลือกเป็นทีมไปเลยเหมือนเลือกตั้งอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะ
เลือกประธานาธิบดีได้รองไปด้วยต่างไปจากฟิลิปปินส์เนาะฟิลิปปินส์เนี่ยเลือกแยกประชาชนมีสิทธิ์เลือกประธานาธิบดีคนหนึ่งเลือกรองจากอีกคนหนึ่งได้นะครับแล้วคนคะแนนสูงสุดก็มาเป็นประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีถึงแม้ว่าอาจจะอยู่คนละทีมกัน แต่ว่านี่ต้องอยู่ทีมเดียวกันนะครับทีมของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าซึ่งวันนี้คะแนนนำอยู่เล็กน้อยเนี่ยก็นำโดยรองประธานาธิบดีคนปัจจุบัน เป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับวิลเลียมไหลชิงเต๋อเนี่ยก็ลงคนนี้วัย64ปีแล้วนะครับสู้กับพรรคก๊กมินตั๋งนะครับซึ่งก็ถือว่ามีชื่อเสียง โหโยอีเนี่ยก็ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะครับวัย66วัยแก่กว่า2ปีเขาเป็นอดีตตำรวจ เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็มี เรียกว่ามีเสน่ห์มากนะครับเวลาเขาลงสมัครชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีกรุงนิวไทเปเนี่ยก็ชนะเลือกตั้งทั้ง2ครั้งในปี 2511 แล้วก็ 2515 นะครับก็ถือว่าโดดเด่นมากนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยก็ชัดเจนว่าสนิทสนมกับจีนมากนะครับเห็นด้วยกับนโยบายหนึ่งเดียวจีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าช่วงเลือกตั้งใกล้ๆเลือกตั้งจริงๆช่วงหาเสียงเนี่ยพอโดนซักถามเข้าไปเนี่ยในโหโยอีปรากฏว่า
อืม
เลี่ยงที่จะแสดงจุดยืนชัดๆเรื่องการรวมกับจีน
อืม
อืม
นะก็เลยทำให้เขาเสียคะแนนนิยมไปพอสมควรว่าเอ๊ะเวลาจะเลือกตั้งขนาดจะเสนอตัวเป็นผู้นำประเทศเนี่ยคุณยังไม่กล้าแสดงอะไรชัดๆเลย
อืม
นะครับคะแนนนิยม ก็ตกไปเหมือนกันนะครับ
ตก
อีกคนหนึ่ง อีกทีมหนึ่ง นะครับเป็นพรรคทางเลือกที่3นะครับเพิ่งก่อตั้งใหม่ในปี 2562 ชื่อพรรคประชาชนไต้หวัน นะครับทำตัวเป็นพรรคที่3นำโดยนายเคอร์เหวินเจ๋อเนี่ยนะครับสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีก็คือว่าใครไม่ชอบพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า มาเลือกฉันนะใครไม่อยากจะทะเลาะกับจีนมาเลือกฉันใครไม่อยากจะรวมกับจีน
อืม
แบบก๊กมินตั๋งมาเลือกฉัน นะครับเขาก็เป็นอดีตศัลยแพทย์นะครับแล้วก็เคยไปสนับสนุนนักศึกษาตอนที่ถ้าจำกันได้ในช่วงปี
อืม
2557 เนี่ยนักศึกษาเขาไม่พอใจนะครับรัฐสภาสมัยนั้นก็บุกไปยึดรัฐสภานะครับเรื่องข้อตกลงกับจีนทั้งหลายนะครับนายเคอร์เวินเจ๋อตอนนี้เขาไปช่วยไปสนับสนุนก็เรียกว่าเลยทำให้เขาได้รับคะแนนนิยมจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ ว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าจุดยืนของนายเคอร์เหวินเจ๋อพรรคประชาชนไต้หวันเนี่ยชัดเจนว่า ถ้าเรื่องจีนเดียวนั้น เขายืนยันว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
เป็นไปไม่ได้นะครับก็จะมีอยู่3ทีมหลักๆอยู่ตอนนี้ที่จะขับเคี่ยวกัน ทีมแรก จากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าเนี่ยวันนี้คะแนนนิยมน่าจะได้สัก 36% นะครับส่วนพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยน่าจะอยู่สัก 31% แล้วก็พรรคประชาชนไต้หวันที่บอกเป็นทางเลือกเนี่ยน่าจะได้สัก 24% นะครับในการเลือกเนี่ยคือไม่ต้องเกินครึ่งนะครับเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันเนี่ยใคร เสียงเยอะสุดก็ได้เป็น เสียงเยอะสุดก็ได้เป็นดูแล้วดูแนวโน้มแบบนี้แล้วเนี่ย ก็คิดว่า พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้ามีโอกาสสูงสุดที่จะชนะเลือกตั้งแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์การเลือกตั้งประธานาธิบดีในไต้หวันใหม่ว่า
อืม
มีพรรคเดียวที่ชนะติดกัน3สมัย
อืม
คุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ว่า ถ้าไปรวมกับจำนวนสสที่จะได้เนี่ยเข้าใจว่าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าเนี่ยก็ต้องจับมือกับพรรคใดพรรคหนึ่ง นะครับเพราะว่าเสียงสสในสภาไม่น่าจะพอในการบริหารไต้หวันหรือว่าผ่านกฎหมายต่างๆได้
อืม ค่ะ
ก็ดูแล้วก็พรรคประชาชนไต้หวันที่จะมีคะแนนเสียงสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีรวมกันแล้วเสียงก็น่าจะเกิน50 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องที่นั่งในสภาก็น่าที่จะได้เป็น เรียกว่าได้เป็นประธานาธิบดีได้
อื
อันนั้นก็
อืม
ม
คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้ถ้าพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าชนะเลือกตั้งความระหองระแหง กับจีนแผ่นดินใหญ่ก็จะ
ค่ะ
คงอยู่ต่อไปและอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะทันทีที่นายวิลเลียมไหลชิงเต๋อรองประธานาธิบดีคนนี้ประกาศ พรรคประกาศจะส่งเขาชิงตำแหน่งรัฐบดีเนี่ยนะครับจีนก็ประณามคนนี้เลยนะ
อืม
ว่าคนนี้เป็นผู้ร้ายนะคนนี้คิดจะแยกดินแดนนะจีนก็ประณามทันทีเลยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะระหองระแหง กันต่อไป
ค่ะ
ต้องดูว่าจะเกิดอย่างไรขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามสมมติพรรคก๊กมินตั๋งเกิดพลิกชนะขึ้นมานะครับจีนอาจจะรักไต้หวันมากขึ้นแต่สหรัฐก็จะมีปัญหาล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่ว่าสองพรรคที่เป็นตัวเก่งเนี่ย พรรคใดพรรคหนึ่งชนะเนี่ย ไม่มีปัญหากับจีนก็มีปัญหากับสหรัฐ อันนี้เป็นเรื่องชัดเจนมากนะครับแล้วท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็พูดชัดเจนในช่วงปีใหม่บอกว่าเรื่องไต้หวันนั้นอย่างไรเสียก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับจีน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรียกว่าจะต้องแก้ปัญหาให้ขาดทีนี้เวลาเราได้ข่าวเนี่ยท่านผู้ฟังครับเวลาเราได้ข่าวเนี่ยเรามักจะได้ข่าวว่าเอ๊ะจีนกับไต้หวันทะเลาะกันนะโน่นนี่นั่นทะเลาะกันเรื่องการเมืองก็ทะเลาะไปแต่เรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยสองทั้งจีนและไต้หวันเนี่ยค้าขายกันเยอะนะครับ ค้าขายกันแต่ละปีประมาณ7กว่าล้านล้านบาท
อืม
อืม
7กว่าล้านล้านบาทไต้หวันก็นำเข้าจากจีนเยอะส่งออกไปจีนประมาณ9แสนล้านบาทที่เหลือ6กว่าล้านล้านบาทเนี่ยนำเข้าจากจีน นะครับการลงทุนไต้หวันไปลงทุนในจีนเยอะมาก ลงทุนประมาณ 7.1 ล้านล้านบาท
อืม
นะเพราะว่าจีนตลาดใหญ่ไงไต้หวันก็ยังค้าขายด้วยนะจีนมาลงทุนในไต้หวันก็ประมาณ6แสนกว่าล้านบาทแต่ส่วนใหญ่เป็น sector เกี่ยวกับอุตสาหกรรมบริการ
ค่ะ
การเงินบริการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าการเมืองทะเลาะกันแต่การค้าการลงทุนเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้แต่อาวุธสำคัญจะปิดท้ายตรงนี้อาวุธสำคัญที่จะทำให้จีนไม่กล้ายึดไต้หวัน
อืม
ก็คืออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์
อืม
อืม
หรือบริษัทที่เรียกว่า TSMC เพราะว่าถ้ายึดเมื่อไหร่โลกชะงักไม่ใช่จีนชะงักเฉยๆนะครับจีนสหรัฐและโลกและทุกประเทศรวมทั้งไทยด้วยชะงักเพราะจะขาดเซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ ชะงัก อืม
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็คงจะต้องต่อกันในวันจันทร์หน้าดีไหมครับ
โอ้ยดีมากน่าสนใจ
ต้อง ติดตามแบบห้ามกระพริบตาเลยนะคะสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของเขาที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะสุดท้ายแล้วจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะก็รอติดตามแล้วเดี๋ยวมี
<laughs> ใช่แล้ ว ค่ะ รอติดตาม
episode หน้าด้วยนะคะเช้านี้ขอบพระคุณอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะคะวันพรุ่งนี้เจอกับเราได้ใหม่ตั้งแต่
ค่ะ
6 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป ขอให้มีวันจันทร์ที่สดใสนะคะ
บ๊ายบายทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ